ผมสั่ง ได้เล่น
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นเขาคนเยอะอยู่
ปิงหน่อยหน่อย
ล็อกเจฟเอาวิวกับไอ้นั่น ไอ้ตัวนั้นยังไม่มาเลยตัวไหนที่บอกเลย
ลาตัน
สลาตันนะ เข้าอยู่
เออซาตันไม่มาว่ะ
เออไม่เห็นเข้าเลย
ภาพกระตุก
ขี้ว่ะ
โอ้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 
ตัดเลยวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยพี่โอ้โห เว็บแรกอ่ะอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะไอ้สัตว์เว็บแรกนะ
เอออย่าตก
เป็นนักแข่งนะ เป็นกันนะ หมดหลอดไอ้สัตว์
เอาดูหมดหลอดเลยน้อง
กลางวิต้ากลาง
อ้าวไม่มีใครตามอ่ะ
ผมเอาไอ้นี่กลับนะ
หมดหลอดหมดหลอด
ตามอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี่ยวแม่งเผาตกไอ้เหี้ย โคตรกึ่มอ่ะ
ตัดอยู่บ้านเรา
โอ้เผาเผาเก็บเผาดิ
เออเปลี่ยนไว้บนเลยพี่ต้าเผา โยโยไปเก็บ
เฮ้ยมาเก็บเผาดิ
ไอเดี๋ยวมึงไหวไหม
วางเผาให้แล้วอ่ะตรงหมัดอ่ะ เก็บดิ
เอาไปเลย
โล่โล่ไปบน
เก็บเผาก่อนดิพี่พี่
โอ้
พี่เผากลางเก็บก่อน
ไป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 โอเวอร์บนบน
กูก็เอาเผาไปเล่นไหม
เราเยอะ
เอาเก็บดิ
เผาเล่นเลยเผาเผาบนอ่ะเก็บมาเล่นกลางๆไงจะได้แบบ
ได้ทุบมาได้ทุบมาเปลี่ยนยาเปลี่ยนเปลี่ยนทุบหมัดไอเพชรเปลี่ยนทุบหมัด
หมัดอยู่ไหนไม่
หมัดข้างบนข้างบนน่ะ
กลางนี่ไงอยู่กลางเนี่ย
เอากระดีเล่นเอากระดีไปเล่นข้างล่างข้างบนก็ได้กระดีไปเล่นข้างบนอ่ะไม่ได้เอาหมัดอะหมัดอะ
ทุกคนนึงนี่เก็บทุกคนนึงนี่
ไม่เป็นไรพี่มันเต็มแล้ว ใครจะถือ
ผมไปเลยบนมันหลุดแล้วหลุดแล้ว ยกสามอ่ะบุกเลย เล่นเล่นได้แล้วไปเลย
ยึดบ่อเลยครับ
บนแตกแล้วบนแตกแล้ว
เออเล่นไปเล่นไป
เต็มเต็มมาเต็มมาจ้ะ
เล่นไป ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้างบนเหล่าเสาเยอะพี่โบโซ่เหล่าเสาเยอะบนไปเอาเหล่าเสาก่อนไป
อยู่ด้านบนเหรอ
เหล่าเสาเหล่าเสาอยู่บนเยอะเลย ยิงสวยยิงยิงเคลียร์คนพี่เอายิงเคลียร์คนเอาไว้ยิงเคลียร์คน
โอ้ยเอ้ย
เกียร์สอง
เพชรสวย
ไม่มีเหล่าแม่งเหล่าไปตกอยู่ไหนหมดไม่รู้
เหลาเหลาอยู่แก้วล่าง แก้วแก้วล่าง
แก้วกลางก็มีครับแก้วกลาง
ไม่ต้องเขาลึกพี่ไม่ต้องเขาลึกพี่พี่ลุงพี่ลุงไม่ต้องเขาลึกไปยืนตรงกลางยืนตรงกลาง บนตรงกลางหน่อยเออบนตรงกลางหน่อยไม่มีใครยืนตรงกลางเลย ตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะได้เล่นตรงกลางอ่ะเออปวดตรงนั้นพี่ถือกันดีถือกันดีนะ
เฮ้ยมันแจกมานายับยับ
เออ
นี่เลย
กันดีอยู่บนเราไปเล่นหน่อยพี่กันดีอยู่บนกันดีเราอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวบนไหนบนไหนบนฝั่งมัน
บนบนแดงบนแดงฝั่งเราอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่
ไปดิ
เดี๋ยวไปเพิ่มมานาอีน้อง มานาบ่อเราอะไปพนมบ่อเขาอะบอกเขาอะเราปวดบ่อได้แล้ว แต่ไม่รู้เจ้าสองถึงเปล่าถึงเปล่าเจ้าสองถึงเปล่า
เหล่าล่างนะ
ไอ้แบงค์ไทยไปเก็บยาดัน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 
เฮ้ยเฮ้ยได้มาหานิดนึง
เออสวยเจ้าสองอะ
ไอ้ไอ้นายเล่นเล่นสูงเลยนายไปเล่นสูงเลย ไปเล่นตรงทุบที่มันหล่นอ่ะเห็นว่าเล่นเล่นกับโยอ่ะทุบทุบให้โยดิ เล่นนั้นแหละเออระวังหลบดีๆด้วย
เต็ม
มานาไม่มีไม่ต้องทุบก็ได้ ถ้าไม่มีเพื่อนอ่ะ
ถือยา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 ถือถือยา เฮ้ยอีอีมั่วดิ ตอนนี้คนอ่ะถือยาถือยาใจเย็นใจเย็น
ก่อนจาน
แตกแล้วเอาหน่อย
จุดเคลียร์คนก็ได้ไม่ต้องรีบจบก็ได้เคลียร์คนไปก่อนเล่นนานนั่งรออีกยาวอีก
เดี๋ยวทีมอื่นเขาเห็นเรา
โอ้ไม่ไม่เป็นไร จุดยิงคนดีกว่าไหมล่ะกูว่ายิงไม่แม่นเลย
เขาอยู่ไหนหมดวะ
บ่อเรา
อยู่บ้านแม่ง
เอาเอาไว้ข้างหลังบ้านหรือต้องเอามาเล่นเลย ไว้นั่นแหละ
ไม่มีอะไรแล้ว
เล่นเลยเล่นมากเขาเลยแต่ไม่มีหรอก
อีว่าว
โอ้โหยังไม่
เรียบร้อย
ดีเลย
โนกิซี่กู damage แน่เลย แปดล้านเก้าล้านโนกิซี่โอ้โซ่แปดล้านกูไม่ได้ damage เลยกูไม่ยิงใครเลย
เอาผมไปอีเข้าป้อมด้วยเหรอ
Impossible กับผม
มาซิเวอร์ไปดู line up ดิเฮียแม่งตึงนะ แอดทงบางกระพงแอคทิกอะโอเวอร์ชงโอเวอร์ช็อตอะ
เฮียว่าจะสองโอ้มี อารูจูโร่